เรื่องนี้ไปดูคุณยายกับลีลาการแอคที่ทำเอาสะเทือนทั้งวงการ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวบรรจงป้านทอง พนักงานช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลบ้านลาด คุณยายปั่นจักรยานไปทำนานะคะ
คุณยายกำลังเร่งปั่นจักรยานไปนา เพราะวันนี้คนมาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าวกันเต็มเลยครับ แกก็กำลังรีบเอาข้าวไปเลี้ยงเขาสายแล้วด้วยอ่ะ ส่วนทางนี้นายช่างเขากำลังมารางวัดตัดถนนกันอยู่ครับ ก็ส่องกล้องกันไป นั่น
เอาหยุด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 เอาหยุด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 
อยู่ทำไมอะยาย
อุ้ย เขาถ่ายหนังกันเว้ย เขาถ่ายหนังกันเว้ย
ว้ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายเขารังวัด
อ่ะเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
อุ้ยเขาถ่ายแล้วด้วยเว้ยเดินหน้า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 
เฮ้ยไม่ใช่ยายยายไม่เกี่ยวเลย
ได้แล้วได้แล้วอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆ
ฮะ
ทำหน้าแบบอ้ำหน่อยดีกว่า
อ้ำอะไรเขาไม่ได้ถ่ายบอกแล้วเขารังวัดโอ้โหปากโอ้โหยายโอ้ยอ้ำ
อ้ำอ้ำ
อ่ะซ้ายทางนี้ซ้ายนิดนิดทางซ้ายทางซ้าย
ซ้าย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 
ยังไม่รู้
ขวาขวาขวา
ขวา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 
เอาตาม เอา
อ่ะถอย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 
ถอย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 
ถอยแหมให้ความร่วมมือเต็มที่ซะด้วยนะยายแล้วร่วมมืออยู่นานครับนานเกือบชั่วโมงน่ะ
อ่ะเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย อ่ะถอยอีกถอยอีกนิดนึงนิดนึง
เอา อ้ำถอยอ้ำถอยเอา
อ่ะได้แล้วได้แล้วอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นิ่งอีก
เฮ้ยไอ้หนู
อะไรยาย
ถ่ายเสร็จหรือยังเนี่ยจะรีบเอาข้าวไปส่งที่กลางนานู่นน่ะ
ยายก็ไปสิ
อ้าวก็เอ็งถ่ายหนังอยู่ไม่ใช่เหรอ
ถ่ายหนังที่ไหนรังวัดอยู่รังวัดอยู่
รู้ยัง
รังวัดวัดถนนเนี่ยนะ
เออเขาจะขยายถนนเนี่ย
นู่นน่ะ
นู่นรังวัดนายช่างวัดอยู่นู่นน่ะ
มันได้ถ่ายหนังเหรอ
เอา
ไม่ได้ถ่ายยายโอ้โหผมก็ว่าแล้วยายมายืนเกะกะอะไรอยู่ได้ตั้งนานเนี่ย
อุ้ยจากอ้ำมาเกะกะแล้วเว้ยยายเว้ย
ไปไปไปยาย
เว้ยบ้า หลอกให้อ้ำถ่ายอยู่นี่ตั้งนาน ไปนานดีกว่าวะ
ไปเถอะไปเถอะอ้ำไปเถอะอ้ำไปอ้ำอึ้งไกลๆไปเฮ้ยท่าทางจะทำนาแล้วขายข้าวหมดไม่ค่อยได้กินมั้งเนอะยายเนี่ย อ้ำ
คุณยายปั่นจักรยานมาทางรางวัดกำลังส่องกล้องค่ะวัดก็เลยสั่งว่าหยุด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 ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยซ้ายนิดซ้ายนิดซ้ายนิดทำแบบนี้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะยายทำตามทำไมถึงถ่ายหนังนานจังโยม ยายจะไปนาลูกพอหรือยังอ่ะผมไม่ได้ถ่ายคุณยายครับกำลังทำรางวัด
เอาเหอะยาย อย่างน้อยก็ได้เป็นดาราแป๊บหนึ่งใครไม่รู้เรารู้
ขอขอบคุณคุณบรรจงป้านทองพนักงานช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเจ้าของเรื่องยายนึกว่าถ่ายหนัง